สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับครูต้อมนะครับหรือครูจิรายุนะครับ วันนี้จะพานักเรียนทุกๆคนนะครับ มาทวนท่าแอโรบิกด้วยกันสองท่านะครับอ่าท่าที่หนึ่งนะครับเรียกว่าท่า marching หรือว่าการย่ำเท้าอยู่กับที่นะครับ ท่าที่สองนะครับเรียกว่าท่า step touch นะครับอ่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับ คุณครูจะพาทวนท่าอยู่สองท่านะครับอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับอ่าไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่าต่อไปเป็นท่า step touch นะครับอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่าก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการทวนท่าแอโรบิกของระดับชั้นป .หนึ่ง นะครับครูหวังว่า ลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับจะทบทวนแล้วก็ฝึกซ้อมนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ